สวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบผมครั้งนะครับในช่วงรีวิวของสะสมผมนะครับ โอเค ครั้งนี้นะครับ ก็มารีวิวเจ้า figure หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับอ่ะ อันนี้เป็น figure หุ่นยนต์ของค่ายอ่า Big Fire Bird นะครับ แล้วก็อ่ะเขียนว่าตอนนี้เขียนว่า อ่า Burn Binary นะครับ มันเป็น comic หุ่นยนต์จากหนึ่งไม่รู้ ผมไม่รู้บอกถูกเปล่านะ เพราะว่า อ่า รู้สึกจะมีแค่สามตอนนะครับ แล้วก็ไม่จบนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็คือ หุ่นตัวนี้จะดีไซน์โดย อ่ากลุ่ม mechanic กลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่ง บางคนอาจจะคุ้นๆชื่อนะครับ เพราะว่า ผมเคยรีวิวเจ้าตัวอ่าคาราวินก้าไม่รู้อ่านชื่อเปล่า <laughs> ที่เป็นเครื่องบินสีดำๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ผมชอบมากๆด้วยนะครับ เป็นงานที่ดีเลย นะเขาก็เป็นคนออกแบบตัวนั้นนะครับ แล้วก็คราวนี้มาถึงตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาออกแบบหลายตัวนะครับ แต่ว่าตัวที่เป็น figure มาเนี่ย ก็จะมีอยู่ประมาณหกตัวนะครับ แต่ว่า อ่ามันผลิตต่างค่ายกันนะครับอ่ะ โอเค สำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะชื่อว่าอ่า Tigerhunt นะครับ Lone Wolf นะครับ ตัวนี้จะมีผลิตมาทั้งหมดสองแบบนะครับ ซึ่งแบบที่สองจะเป็นแบบสีแดง ซึ่งอย่างตอนนี้ยังไม่ออกนะผมจะแปะภาพไปให้นะครับ จะใช้เคส body คล้ายๆกัน แต่ว่าจะต่างกันที่อุปกรณ์ที่ให้มาแค่นิดหน่อยนะครับอ่า นี่กล่องเขาก็บอกเลยว่าเออทำมาดีนะ ไม่ใช่ไม่ดีกล่อง ดู โอเคมากนะครับ แม้ว่า ราคาอาจจะไม่ได้สูงนะ ตัวนี้ figure ผมถือว่าราคาไม่สูงนะครับ แต่ทำมาแบบเฮ้ย คุ้มคุ้มเกินราคานะครับอ่า โอเคกล่องก็ดูเรียบๆเนาะมีโลโก้ของ ตัวนักบินนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> งงมากนะครับอ่ะอันนี้ข้างหลังเขานะครับ ก็คือตัวหุ่น Tigerhunt นะครับ หรืออ่าในในรหัสของมันเนี่ยมันจะเรียกว่า บี วี นะครับ บี วี ศูนย์หนึ่ง เนี่ย ก็คือตัวนี้นะครับ มันจะเป็นหุ่น body หลักอย่างนี้นะครับ แล้วที่เหลือเป็นอุปกรณ์ติดตั้งนะครับ และแน่นอนครับ เพราะว่าที่ผมซื้อเพราะว่าไม่ใช่แค่ดีไซน์มันนะ มันแปลงร่างได้นะครับแม่ทุกอย่างที่ผมซื้อส่วนใหญ่แปลงร่างได้หมดเลย <laughs> ก็คือมันจะแปลงร่างเป็นรถถังได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ไปดู ตัวงานมาดีกว่า โอเค แกะกล่องมาเรียบร้อยนะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยก็ สวยสดงดงามนะครับ ลงสีมาให้ มีการลง decal ต่างๆมาอย่างดีเลยนะครับ ตัวงานเนี่ยเป็นพลาสติกผสม die-cast นะครับ ก็คือมีโครงเหล็กนะครับ ซึ่ง โครงเหล็กส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ขานะครับ แล้วก็เท้านะครับ งั้นทำให้งานตัวนี้เนี่ยมีน้ำหนักที่ อ่ากำลังพอดีนะครับ แล้วก็จุด balance ศูนย์ถ่วงเนี่ยมันอยู่ที่ข้างล่างนะครับทำให้มันยืน ด้วยท่าทางต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างจะสบายเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของมือตัวหุ่นนะครับ จะให้มาหลากหลายนะครับ ก็จะมีมือที่กำแบบหลวมๆนะครับ ซึ่งผมใส่ที่ตัวหุ่นนะครับ มือแบบแบนะครับ มือแบบถือมีดมั้งแบบชูนิ้วโป้งขึ้นนะครับ แล้วก็ อ่า มือชูนิ้วกลางนะครับ <laughs> ให้มาอย่างละคู่นะครับ เอาล่ะ มาดูจุดขยับของชิ้นงานกันนะครับ ซึ่ง อ่า จุดขยับเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ มันดีไซน์เนี่ย มันค่อนข้างเคลียร์อยู่แล้วนะครับ โอเค ส่วนเท้านะครับ มันจะหมุนได้นะครับ แล้วก็เบะซ้ายขวาได้ในระดับหนึ่งนะ ไม่ถึงกับมากนะครับ แต่ก็อยู่ในมุมที่โอเคนะครับ เท้าเนี่ยมันจะขยับได้เยอะนะ เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกลไกแปลงร่างด้วย แล้วก็ อ่า มันทำอะไรได้หลากหลายอย่างนะครับ <laughs> มันก็เลยแบบเออ แล้วแต่ว่าเราจะ วางจุดค้ำเท้ายังไงก็ได้นะครับ โอเค การพับขานะครับ มันพับได้สองจังหวะนะครับ นั้นขาเนี่ยมันจะพับได้เยอะนะ เพราะว่า มันคือส่วนหนึ่งกลไกแปลงร่างเช่นเดียวกัน แล้วก็ อ่ะ คุณเดี๋ยวผมขยับนี้ได้นะ เพราะว่า อันนี้คือโครงขามัน มันจะเป็น เหมือนเหล็กนะครับ สเกเลตันเนี่ยอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ไอ้เกาะตรงน่องเนี้ย มันเป็นเกาะที่สามารถหมุนได้นะครับ ซึ่ง จะมีแกนขยับอยู่ข้างในนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับ มันคือกลไกแปลงร่างทั้งหมดนะ เวลาแปลงร่างเนี่ยมันจะหมุนชิ้นส่วนเอานะครับ ที่ตรงหัวเข่าเนี่ยคุณเห็นลิ่มอันนึงนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นลิ่มสำหรับติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ซึ่งอ่ะเอาไว้เดี๋ยวค่อยๆคุยกันนะครับ โอเคขาท่อนบนนะครับหมุนได้ ยกได้ ยกได้สุดเลยนะครับ เพราะไม่ติดอะไรนะครับ เอวขยับได้นะครับ ก้มเงยได้นะครับ ก้มเงยผมเนี่ย อ่า มันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ คือ มันไม่มีสลักล็อกนะครับ มันจะยก มันจะกดหน้าบ่อยนะ เพราะว่าน้ำหนักบางทีมันเทไปข้างหน้าไง แต่ถามว่า มันก้มมาอย่างเงี้ยก็โอเคนะ ดูเท่ดีนะครับ ข้างหลังนี้นะครับ นี่ ตรงนี้จะมีลิ่มอยู่นะครับ ไม่ใช่ลิ่มสีเรียกว่าเป็น จุดเมาส์นะครับสำหรับต่ออาวุธนี่แหละ แต่ว่าเราสามารถดึงลงมานะครับ แล้วเป็นตัว ค้ำหลังไงทำให้มันเหมือนมันก้มตลอดนะ อ่า เท่ไปแบบนึงได้นะครับ โอเค หัวก็เป็นข้อต่อแบบเบ้ากลมนะครับ ซึ่งส่วนหัวเนี่ยนะครับ มันสามารถเปลี่ยนได้นะครับ คือในกล่องเนี่ยเขาจะมีหัวมาให้สองแบบนะ เป็นหัวแบบมีเสาอากาศแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมีจุดขยับเสาขยับไปมาได้ แล้วก็ หัวแบบโล้นๆนะครับ หัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นอีกดีไซน์หนึ่งนะครับ อ่า ก็ให้เราถอดเปลี่ยนเอานะครับ ในส่วนของแขนเนี่ยนะครับ อ่าเขาดีไซน์หัวไหล่มาค่อนข้างจะแปลกหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการซ้อนทับของสองชิ้นส่วนนะครับ นั้นแขนเนี่ยมันจะกด อ่ากดเข้าหาตัวเนี่ยได้แหละนะครับ แต่ว่าเวลากางเนี่ย มันจะเป็นต้องยกชิ้นข้างบนนี้ขึ้นก่อนนะครับ มันถึงจะยกแขนขึ้นได้ ซึ่งแขนเนี่ยมันกางได้ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ องศานะครับ ศอกพับได้หนึ่งจังหวะนะครับ เก้าสิบ องศานะครับ มือหมุนได้นะครับ เพราะว่าเป็นข้อต่อเบ้ากลมเปลี่ยนเอานะครับ โอเค ก็จุดขยับทั้งหมดของตัวหุ่นนะครับ รายละเอียดของตัวหุ่นนะครับ คุณจะเห็นว่าตามตัวเนี่ยนะครับ ทั้งหัวไหล่ แขน แล้วขาเนี่ย จะมีรูนะ เป็นรูน่าจะสัก สาม มิลหรือ สองจุดห้า มิลนะครับ ซึ่งรูพวกนี้เอาไว้ติดตั้งอุปกรณ์นะต่างๆนะครับ อันนี้คือหุ่นเปล่าๆนะครับ ในกล่องเนี่ย อย่างที่คุณเห็นด้านหลังคือมันจะมีสภาพ ติดตั้งเกราะนะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ ซึ่ง เกราะหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ อ่า สี่ชิ้นนะครับ ก็คือเกราะหัวไหล่สองชิ้นนะครับ แล้วก็เกราะขานะครับ วิธีใส่ก็ไม่มีอะไรครับ อ่ะ อันนี้เกราะหัวไหล่นะครับ ก็ มีริมอยู่นะครับ ก็ใส่เข้าไปเลย เล็งให้ตรงแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ สำหรับเกราะหัวเข่านะครับ เอ่ชิ้นนี้นะครับ มันจะขยับได้นะครับ ซึ่งมันจะมีรูอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็พอดีกับริมนี้นะครับ เอาล่ะ พอใส่เกราะทั้งตัวนะครับ ก็จะดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูปิดมิดชิดมากขึ้นนะครับ ซึ่งรูปของเกราะเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีอะไรนะ เพราะหลักๆมันเป็นแค่ส่วนที่ปิด แล้วก็ใช้ในการแบบ อำพรางนะครับ เวลาแปลงร่างแค่นั้นนะครับ ในส่วนของอาวุธนะครับ ในกล่องเนี่ยจะให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีปืนใหญ่ครับ ขนาดใหญ่อันนึง ปืนกลนะครับ ถือ แล้วก็ปืนพก แล้วก็มีดนะครับ อ่า นั่นคืออาวุธหลักที่ เป็นตัวหุ่นนะครับ แล้วก็อาวุธพิเศษหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือ container weapon นะครับ อ่ะ ก็คือชิ้นนี้หน้าตาอย่างนี้นะครับ ซึ่งไอชิ้นนี้เนี่ย คุณสามารถ อ่า แกะออกมาได้นะ คือทุกทั้งหมดเนี้ยมันไม่ได้ทาด้วยกาวนะ มันสามารถรื้อชิ้นได้เลยนะครับ อ่า คุณจะสามารถแกะฝามานะครับ แล้วก็สลับด้านอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไป อ่า อีกด้านหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับ แกะมาแล้วก็ใส่กลับเข้าไปได้เช่นเดียวกัน ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนจากแบบ อ่า missile pod เป็นเหมือน ปืนกลสี่ลำกล้องละมั้ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรนะครับ <laughs> อ่ะ ก็เป็นอาวุธชิ้นหนึ่งแปลกๆดี นอกจากอาวุธถือแล้วเนี่ย ก็จะมีโล่นะครับ โล่จะมีทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ เป็นโล่ขนาดเล็ก สอง ชิ้นนะครับ ซึ่งจะติดตรงไหนก็ได้ แล้วก็โล่ขนาดใหญ่ หนึ่ง ชิ้นนะครับ ก็เอามาถือก็ได้ หรือติดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ที่เหลือจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นพวก accessory นะครับ ซึ่งก็จะมี อ่า เป็น missile pod นะครับ เล็กๆ หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน จำชื่อไม่ได้ <laughs> อีกหนึ่งคู่นะครับ ก็เอาไว้ให้เราปิดตามตัวนะครับ อย่างสุดท้ายที่เขาให้มาเสริมนะครับ ก็คือเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งก็จะมี อ่าสองแบบนะครับ แบบละสี่ชิ้นนะครับ ก็รวมทั้งหมดเป็นแปดนะครับ อ่ะ ก็จะมีชิ้นนี้ก่อนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นชิ้นแบบที่ขยับได้นะครับ ขยับได้เยอะแหละ แล้วก็หมุนได้ด้วยนะครับ เอาไว้ติดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นหัวขนาดเดียวกันหมดนะครับ ส่วนชิ้นก็จะเป็นแค่ตัวเหมือนกับเดือยนะครับ double เดือยก็จะเป็นประมาณว่า อ่ะ ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาต่อกันนะครับ แบบนี้ ด้วยความที่ว่าตัวหุ่นนะครับ มีรูติดตั้งอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะนะครับบวกกับเกราะที่เราใส่เสริมไปเนี่ย ก็จะมีรูเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราจึงสามารถเอาอุปกรณ์แบบทุกอย่างในกล่องนะครับ ยัดเข้าไปที่ตัวหุ่นได้นะครับ ก็ ถามว่าติดยังไง มันแล้วแต่ว่าเราจะติดแบบไหนนะ คือมันติดยังไงก็ได้ มันติดตรงไหนก็ได้นะครับ อย่างผมก็จะติดเป็นคล้ายๆแบบ อ่า สไตล์ Armored Core นะครับ ปืนใหญ่อยู่ซ้ายอะไรเงี้ย อ่า ข้างขวาเป็น missile นะครับ ถือปืน โล่ก็จะติดข้างหลังก็ได้ จะถือก็ได้นะครับ อ่า แล้วแต่คน แล้วแต่คนเล่นนะครับ ว่าแบบเอออยากจะติดแบบไหนก็ได้นะครับ โอเค มาถึงไฮไลท์เด็ดนะครับ ก็คือการเปลี่ยนร่างเจ้าหุ่นตัวนี้นะครับ ไปเป็นรถถังนะครับ อ่า การแปลงร่างเนี่ยนะครับ จริงๆ ถ้าเอาให้ง่ายที่สุดนะครับ มันต้องถอดเกราะออกนะครับ ก็คือ อะไรที่ติดที่ตัวหุ่นอะถอดออกให้หมดเลยนะครับ มันจะง่ายที่สุดนะครับ อ่า ทั้งอาวุธทั้งเกราะนะครับ อ่ะ ยกเว้นเกราะหัวไหล่นะ ไม่ต้องถอดนะครับ เพราะว่าเราใช้การแปลงร่างนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะเริ่มจากจุดส่วนแขนก่อน เพราะมันเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็แขนเนี่ย ยืดตรงนะครับ แล้วก็ จริงๆ บอกว่าพับแขนไปข้างหลังก็ได้ แต่แต่ถ้าบอกให้ถูกคือ หมุนเกาะหัวไหล่เนี่ย ให้มาขนานนะครับ กับแขน ตัวที่เกาะไอ้เกาะ armor ตัวเนี้ยนะครับ มันสามารถยก ตัวเมาส์เนี้ยขึ้นได้นะครับ แล้วมันจะมีเดือยอยู่เห็นไหมอ่า เดือยตัวเนี้ยจะมาเสียบหลังแขนนะครับ อ่าแล้วก็กดเข้าไป ปุ๊บ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ข้างหน้าเกาะข้างหน้านี่นะครับ จากนั้นนะครับเกาะข้างหน้าเนี่ยนะครับ มันจะเปิดฝาได้นะครับ ก็เปิดฝามา แล้วก็หมุน เกาะข้างในนี้ แล้วก็หมุนเกาะข้างในนี้นะครับ ลงไปนะครับ ปึ๊บ เอามาประสานกับแขนต้นแขนนะครับ แล้วก็จัดให้มันตรงกัน แบบนี้มันก็จะกลายเป็น ตีตะขาบแบบหลอกๆ นะแล้วก็ปิดฝาเนียนๆไป ทำแขนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำส่วนลำตัวต่อนะครับ ก็ กดหัวลงไปแหละนะครับ กดปุ๊บ body มันจะยกขึ้นได้นะครับ นะจะยกขึ้นอย่างนี้ได้ แล้วก็หมุน เกาะข้างหน้านี้นะครับ หมุนยังไงก็ได้ หมุนขึ้นหมุนลงยังไงก็ได้นะ เพราะว่า มันแค่เอาไว้เคลียร์พื้นที่เฉยนะครับ อ่ะเกาะด้านหลังคอนี่ก็เปิดออกมานะครับ แล้วก็หมุน body ไปเลยนี่เอ หัวก็จะมาซ่อนอยู่ข้างล่างนะพอดี ปุ๊บจากนั้นโครงลำตัวเนี่ยนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยโครงลำตัวอย่างที่บอกคือมันไม่มันไม่มีจุดล็อกนะมันจะค่อนข้างจะเนี่ย ไล่ตามน้ำหนักนะครับแต่ไม่ใช่ปัญหา <laughs> มันคือเอามาอย่างเงี้ยให้นั่งอยู่ประมาณเก้าสิบองศานะโครงตัวแล้วก็ยกลำตัวออกไปข้างหน้านะครับก็คือยืดลำตัวไปแหละ แล้วก็ อ่ะไอฝาข้างบนเนี้ยนะครับก็เอาทั้งหมดเนี่ยดันกลับขึ้นมานะครับ ก็คือเหมือนปิดปิดส่วนที่เป็นส่วนหัวเนี่ยไปนะครับ โอเคเกาะแขนเราก็หมุนไว้ก่อนนะครับ เกาะแขนเราก็หมุนยกขึ้นไว้ก่อนนะเพื่อให้มันง่ายนะครับอ่ะหัวถ้าคุณใช้แบบที่มีเขานะครับก็ ลูบไปข้างหลัง จากนั้นทำมาส่วนขานะครับซึ่งอ่าบางคนดูอาจจะไม่งงก็ได้แต่ผมแม่งโคตรงงเลยไม่รู้เลย <laughs> คือขาเนี่ยมันจะเป็นการพับ พับอยู่ประมาณนี้แหละแต่ว่า อ่ามันจะหักส่วนที่เป็นเท้าเนี่ยมาอีกด้านหนึ่งนะครับแล้วอันเนี้ยหุ้มหุ้มต้นขาอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ ก็อ่าเริ่มจากส่วนเท้าก่อนก็แล้วกันนะครับ กางทุกอย่างลงมาให้สุดนะครับมันจะได้หมุนได้นะครับอ่าจากนั้นก็หมุนกลับด้านร้อยแปดสิบองศา แล้วก็ยืดทุกอย่างมาให้หมดนะเป็นฟรีแบบนี้ก็ได้นะครับ จากนั้น อ่าที่ด้านหลังตรงนี้เนี่ยจะมีริมอยู่เห็นไหมริมเดือยสองนี้ซึ่งริมเดือยสองเนี้ย มันจะมาเสียบกับลำตัวนะครับแล้วจะล็อกให้ส่วนลำตัวเนี่ยมันอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับทำให้มันเป็นชิ้นเดียวกันแล้วอยู่อย่างมั่นคงนะครับ อ่าแล้วก็อ่าหมุนขา ไปข้างหน้านะครับ ปึ๊บ กดขาลงไป หมุนขามาข้างหน้าทีอย่างนี้ จากนั้น ไอ้เกาะเกาะต้นน่องเนี่ยนะครับ หมุนยังไงก็ได้เลื่อนยังไงก็ได้ให้มันมา หุ้ม ต้นขาให้ได้นะครับ อ่ะอย่างเงี้ย แบบนี้คือหุ้มไม่สุดนะหุ้มไม่สุดมันจะไม่ได้นะครับ มันต้องให้หุ้มให้สุดนะครับก็ อ่ะมันต้องสไลด์มาข้างหน้าก่อนนะให้มันเรียบๆแบบนี้นะครับ แล้วก็พับ ขาล่างไป จากนั้นก็พับส่วนหลังนี้นะที่เป็นตีตะขาบเนี่ยลงมานะครับ คือทำไงก็ได้ให้เนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็ เกาะน่องเนี่ยส่วนที่เป็นยาวยาวที่สุดเนี่ยไปข้างหน้านะครับแล้วส่วนที่เป็นแง่งเนี่ยให้มันหันขึ้นนะครับ อ่า พับเท้าเก็บเท้าแบบนี้นะครับเคลียร์พื้นที่ จากนั้นก็สลักเนี่ยนะครับเสียบไปที่รูที่ผมบอกนะครับที่ลำตัวถ้าทำถูกเนี่ยมันจะมันจะอยู่ในตำแหน่งแล้วกดได้นะครับแต่ถ้าไม่ถูกเนี่ยมันจะไม่ มันจะกดไม่เข้านะครับ โอเคพับส่วนขาข้างล่างเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะถ้าล็อกไว้เนี่ย เห็นว่ามันไม่หลุดนะครับมันจะอยู่ทรงเลย จากนั้นก็ พับแขนลงมานะครับแล้วก็กด อ่าด้านหลังแขนเนี่ยมันจะมีรูอยู่ใช่ไหมรูนี้ก็คือรูแบบเดือยข้างนี้แหละนะครับ นี่ก็จะมีริมอยู่ แล้วก็ให้มันตรงนะครับ แล้วกดเข้าไปปึ๊บ มือถ้ารำคาญก็ถอดก็ได้นะ แต่ผมไม่ถอดนะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะก็หมุนรถถังนะครับ อ่า อันนี้คือแบบตัวเปล่านะ แบบไม่ติดอะไร ซึ่ง ไอ้รูต่างๆ รูถึงริมต่างๆเนี่ย เราก็คงยังสามารถอุปกรณ์เนี่ยมาติดตั้งแบบ ยังไงก็ได้อะ modify ยังไงก็ได้นะครับ มันไม่มีขีดจำกัดนะครับ แต่ถ้าเราจะให้สวยใช่ไหมอ่า เราก็ต้องติดตั้งเกราะนะครับ เริ่มจากไอ้เกราะอาวุธตัวนี้นะครับ ซึ่งริมด้านบนนี้มันหมุนได้นะ อันนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์แบบยาวนะครับ ปุ๊บ แล้วก็เสียบไปที่ริมตรงกลาง อ่า เรียบร้อยแล้วก็มาครอบส่วนลำตัวนะครับ เอ๊ะติดแบบเนียนๆมิดๆไป นอกจากนั้นเนี่ย พวกปืนนะครับ อย่างเช่นปืนหลักที่เป็นปืนใหญ่เนี่ย มันก็เอามาเสียบ อ่า ใส่ตรงเนี้ยได้แหละนะครับ แล้วก็เกาะหัวเข่านะครับ อ่า ก็จะกางขึ้นนะ กางตรงนี้นะครับ แล้วก็หันไปข้างหน้านะครับ นอกจากนี้นะครับ เกาะ ไอ้เกาะเล็กๆเนี่ยครับ ก็มาติดที่ตรงขานะครับ ก็คือด้านหลังแหละนะ จริงๆติดตรงไหนก็ได้แหละนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อ่า มิสไซล์นะครับ อันใหญ่ แล้วก็ติดไปที่ด้านหลังเลยนะครับ จะวางเลยก็ได้ อ่า ก็เสร็จเรียบร้อยนะ ก็หมุนรถถังนะครับ อ่า แบบที่ติดอุปกรณ์เนาะ ซึ่งจริงๆ ไอ้ pod missile เนี่ย ถอดออกก็ได้นะครับ มันจะดูสวยกว่า <laughs> แบบที่ผมว่ามาโชว์ตรงนี้นะครับ แต่ตอน อ่ะลูกเล่นถัดไปนะครับ ก็คือเปลี่ยนเจ้าโหมดรถถังเนี่ยไปสู่ Harvester Mode นะครับ ซึ่งมันแถง่ายมากนะครับ ก็คือ อ่า ด้านหลังเนี่ยนะครับ ส่วนที่เป็นขาเนี่ยนะครับ ก็แค่กางมานะครับ เพราะว่ามันฟรีอยู่แล้ว จากนั้น ก็หมุนส่วนที่เป็นไอ้ขาเท้าเนี่ยนะครับ ลงมา แล้วก็หมุนกลับด้านนะครับปึ๊บ แล้วก็จัดส่งแค่นั้นเอง คือจัดไงก็ได้ให้ขาแบบรับน้ำหนักนะครับ ซึ่งมันรับน้ำหนักได้ดีอยู่แล้ว มันก็จะประมาณนี้นะครับ คือหันด้านไหนก็ได้แหละนะครับ ก็ถ้าให้ดีหน่อยก็เอาด้านหนาเนี่ยไปข้างหน้านะครับ นี่ แล้วก็ยันแบบนี้นะครับ แล้วก็เกาะอันเล็กนี้ก็หันลงมานะครับ เป็นตัวค้ำยันนะครับ เสร็จครับเรียบร้อยนะครับ เพียงแค่นี้คุณก็ได้โหมด Harvester นะครับ ก็เหมือนแค่ยกลำตัวขึ้นนั่นแหละนะครับ แต่ก็เออดูสวยดีไปแบบหนึ่ง สำหรับโหมดสุดท้ายนะครับ ก็คือ Compact Mode นะครับ มันก็จะเหมือนกับ อ่า สภาพรถถังนะครับที่หักครึ่งนะครับ ก็ ใช้สภาพรถถังเป็นหลักนี่แหละนะครับ ปลดแขนออกนะครับ อ่ะ หมุน ปึ๊บ จากนั้นปลดขาออกนะครับ ปึ๊บปึ๊บ นะครับ อ่า จากนั้นก็ อ่า พับริมนี้เข้าไปนะครับ หักลำตัวลงมานะครับ ปึ๊บ แล้วก็หักลำตัวท่อนหน้าเนี่ยลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็แขนเนี่ยนะครับ เอาส่วนเรียกไง แขนท่อนล่างเนี่ยหันลงนะครับ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ ทีนี้ขาเนี่ยเมื่อกี้เราปลดใช่ไหม ก็ให้เรากดกลับเข้าไปได้นะครับ มันจะมีริมอยู่ โอเค พอเรากดแล้วเนี่ย โอเค ขาจะอยู่กับที่แต่ลำตัวข้างบนเนี่ยจะเป็นฟรีนะครับ ทีนี้ก่อนไปต่อนะครับ เราจะต้องติดตั้งเกาะ หัวเข่าก่อนเนาะ อ่า ก็จะ ใส่เข้าไป ตัวที่เกาะหัวเข่าเนี่ยก็หักครึ่งลงนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็หัก แขนท่อนล่างนะครับ มาข้างหน้านะครับ ไอ้พับเข้าไปลำตัว เออ อย่างนี้ดีกว่า แล้วก็หักส่วนหน้าอกนะครับ ลงมานะครับ ให้เป็นเหมือนขาช่วยค้ำยันนะครับ นี่เพื่อให้เนียนกว่าเดิมนะครับ อ่า เอาโล่ชิ้นใหญ่มาเนี่ยนะ ติดอะแดปเตอร์ได้ ถอดมือไปก่อน อ่า จากนั้นก็ หมุนกลับมาหันไปอย่างนี้นะครับ จากนั้นข้างในเนี้ยมันก็จะมีริมอยู่นะ คือริมตัวเดิมแหละนะครับ อ่า ใส่เข้าไปให้ตรงครับ แค่นั้นก็พอ อ่า เสร็จเรียบร้อยครับ อ่า คราวนี้ก็จะได้ compact mode นะ เหมือนโหมดขนส่งนะครับ เป็นก้อนสี่เหลี่ยม โอเคครับ ก็จบไปกับรีวิวเจ้า Lone Wolf นะครับ อ่า โดยรวมเนี่ยงานจุดขยับ อ่า ท่อนบนนะครับ แขนอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเหมือนติดดีไซน์นะครับ แต่ขาเนี่ยโอเคอยู่แล้วนะครับ การลงสี ใช้ได้นะครับ ติด decal work เลยนะครับ พวก accessory ต่างๆนะครับ ในกล่องนี้อาจจะให้มาแบบครึ่งๆกลางก็ว่ากันก็ได้นะ เพราะว่า อ่า มันเหมือนไปตามคอนเซ็ปต์เขาอะคือตัวเนี้ยมันติดตั้งแค่นี้นะครับ เขาก็จะให้มาแค่นี้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้ full option มากกว่านี้นะครับ ก็ต้องไปซื้อตัวที่เป็นสีแดงนะ ซึ่งกำลังจะออก หรืออาจจะออกมาแล้วนะ ใครไปดูตอนหลังนี้นะครับ ตัวนั้นก็จะเหมือนกับตัวนี้นะครับ ต่างแค่ อ่า สีนะครับ หัวที่ให้มานะครับ ตรงนั้นจะให้หัวเยอะกว่า แล้วก็อุปกรณ์นะครับ ซึ่งจะให้มาเป็นสองเท่านะครับ <laughs> แต่ส่วนตัวผมอ่ะชอบตัวสีเขียวอันนี้มากกว่านะครับ มันดู อ่า realistic กว่าที่เป็นสีแดงอันนู้นนะครับ <laughs> โอเค งั้นคลิปนี้ผมขอจบเพียงนี้ครับ ไว้เจอคลิปไปนะครับ